สวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคนนะคะมาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันนะคะต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนๆนะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของทฤษฎีของสีวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องค่าน้ําหนักของสีนะคะหรือเรียกว่าแว l u ลูนั่นเองนะคะเป็นการใช้สีนะคะที่ให้ค่าน้ําหนักของสีที่มีความแตกต่างกันนะคะเพื่อทําให้เกิดความกลมกลืนกันค่ะ เกิดระยะใกล้ไกลลึกแล้วก็ตื้นนะคะซึ่งทำให้ถ้าเกิดว่าเรานะคะไล่สีได้ดีนะคะก็จะทำให้ภาพนั้นนะคะมีความกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีหลักการใช้สีง่ายๆเลยนะคะเราจะเอาสีนะคะตรงกลางเป็นสีหลักอย่างเช่นเราเอาสีแดงเป็นสีหลักนะคะแล้วเราจะทําให้มันเข้มขึ้นนะคะไล่ระดับไปทางเข้มนะคะเราก็จะเพิ่มสีดําลงไปนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการให้สีนะคะมีค่าระดับที่อ่อนลงนะคะเราก็จะใช้สีขาวนะคะเป็นตัวทําให้สีเกิดค่าน้ําหนักที่มีความอ่อนลงค่ะ ซึ่งค่าระดับของสีนะคะก็จะมีหลายเฉดสีเลยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะคะจะผสมสีได้มีน้ำหนักเข้มหรือน้ำหนักอ่อนได้มากกว่ากันค่ะบางคนนะคะอาจจะผสมสีได้เป็นเฉดสีเป็น20-30เฉดสีเลยบางคนอาจจะผสมได้น้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับการใส่ค่าน้ำหนักของแต่ละสีลงไปค่ะ ค่าน้ำหนักนะคะก็จะมีตั้งแต่ตรงกลางนะคะไล่ไปทางอ่อนแล้วก็ตรงกลางไล่ไปทางเข้มนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการไล่ระดับสีกันนะคะสีมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ สีนั้นมีบทบาทสำคัญในการออกแบบและชีวิตประจำวันสามารถดึงดูดความสนใจของเราไปที่ภาพนั้นสามารถสื่ออารมณ์และความรู้สึกและยังสามารถสื่อสารได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือตัวอักษรแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสีใดเข้ากันได้หรือสีใดไม่เข้ากันคำตอบก็คือทฤษฎีสีนั่นเองบรรดานักศิลปินและนักออกแบบ ได้ศึกษาและใช้ทฤษฎีสีมาหลายศตวรรษซึ่งพวกเราก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกันเราเลือกใช้สีเวลาออกแบบงานหรือแม้แต่เวลาที่เราเลือกเสื้อผ้าก่อนออกจากบ้านเพียงแค่เราทำความเข้าใจทฤษฎีสีกันสักหน่อยมุมมองที่เรามีในการมองสีสันจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ก่อนอื่นต้องเริ่มทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเริ่มจากพื้นฐานกันสุดๆนั่นก็คือสีปฐมภูมและสีทุติยภูมิถ้าเรายังจํากันได้นั่นแปลว่าเรามีพื้นฐานทฤษฎีสีอยู่บ้างสีเหลืองผสมสีแดงได้สีส้มสีเหลืองผสมสีน้ําเงินได้สีเขียวสีน้ําเงินผสมสีแดงได้สีม่วงถ้าเราผสมสีเหล่านี้เข้าด้วยกันเราจะได้เฉดสีต่างๆมากขึ้นเช่นสีแดงส้มและสีืงเขียว ซึ่งเมื่อนำมารวมกันก็จะกลายเป็นวงล้อของสีนั่นเองต่อไปเราจะมาดูเรื่อง hue saturation value คำเหล่านี้เป็นคำที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันแต่มีความสำคัญในการทำความเข้าใจคำว่าสีสันต่างๆ hue คืออีกคำเรียกของคำว่าสี ความอิ่มตัวของสี saturation หมายถึงความเข้มของสีคือตัวสีนั้นจะดูจางหรือเข้มน้ำหนักของสี value หมายถึงความสว่างและความมืดของสีไล่จากดำไปหาขาวทีนี้เราคงเห็นแล้วว่าพระเอกทั้งสามของเราทำให้เกิดเฉดสีมากมายเช่นจากสี deep reddish brown ไปสีอ่อนๆอย่าง pastel pink ผู้คนได้ทดลองสูตรต่างๆจนได้ผลดีโดยอ้างอิงจากดักที่เรียกว่าความกลมกลืนของสีสิ่งที่เราต้องใช้คือวงล้อสีสูตรที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้สีเดียวโดยเราเลือกสีมาเพียงสีเดียวปรับความอิ่มตัวของสีและน้ำหนักของสีเพื่อให้เกิดสีต่างๆจุดเด่นของการใช้สีเดียวก็คือเรามั่นใจได้เลยว่าสีที่เลือกมาจะเข้ากันได้แน่นอนต่อมาคือ การใช้สีข้างเคียงหรือการใช้สีที่ถัดมาจากสีตั้งต้นที่เราเลือกเช่นสีแดงไปหาสีส้มหรือสีโทนเย็นจากสีเขียวไปหาสีน้ำเงินเราสามารถลองผสมสีในวงล้อสีเพื่อหาสีที่เราชื่นชอบหรือมีเอกลักษณ์เพียงแค่สองสุดแรกนี้ก็ช่วยให้เราเกิดไอเดียในการผสมสีมากมาย แบบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการไล่สีแบบใช้สีขาวแล้วก็สีดำเพื่อลดแล้วก็เพิ่มค่าน้ำหนักของสีค่ะแบบที่สองนะคะก็จะเป็นการไล่สีโดยใช้สีใกล้เคียงในวงจรสีนะคะเพื่อเพิ่มค่าน้ำหนักและลดค่าน้ำหนักของสีค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการไล่สีแบบกลมกลืนนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยเรามาดูวิธีการทำงานในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะคุณครูจูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะวาดภาพนะคะแล้วก็โดยใช้ช่องสีนะคะระดับสีนะคะอย่างที่คลิปวิดีโอที่คุณครูจูทําให้ดูนะคะนักเรียนก็สร้างขึ้นมาเป็นแบบช่องนะคะที่เป็นอันแรกนะคะก็ให้ทําเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบยาวๆเต็มกระดาษเลยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะแบ่งช่องนะคะให้เป็นเจ็ดช่องนะคะเพื่อ ที่เราจะระบายสีแล้วก็ส่วนที่เป็นอีกช่องหนึ่งนักเรียนไม่ต้องที่จะใส่ช่องลงไปนะคะไม่ต้องวาดช่องลงไปด้านในก็ส่วนตรงนี้ก็จะให้ระบายเป็นแบบเป็นช่องระดับสีแต่ว่าตรงส่วนตรงนี้เราคุณครูจจะให้นักเรียนนะคะไล่เป็นแบบไล่สีให้มันมีความกลมกลืนกันนะคะแล้วก็พื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะวาดภาพอะไรก็ได้นะคะขึ้นมาหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ให้เลือกเอาโทนสีนะคะที่เราเลือกมาระบายลงไปในรูปภาพของเรานะคะให้มีความสวยงามซึ่งเฉดสีนะคะที่นักเรียนจะเลือกนะคะก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะว่าจะเลือกเฉดไหน จ,จะไม่ต้องเป็นเฉดเดียวกับของคุณครูจูนก็ได้นะคะนักเรียนก็เลือกตามใจชอบของเรียนเลยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพนะคะส่งผลงานของนักเรียนนะคะลงมาในโน้ตให้คุณครูจูนดูนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ